สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับคลิปนี้ก็จะพามาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเปิดนะครับหักไปแล้วนะครับของ mighty x นะครับเนี่ย เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้หักไปแล้วเนี่ยหักไปทั้งชุดเลย อันดับแรกนะครับที่จะรื้อนะก็ พวกน็อตพวกเนี้ย รอบๆอะออกให้หมดเลยนะแล้วก็ ตัวนี้จะมีน็อตหนึ่งตัวครับแล้วก็ดึงออกมาก่อนนะขันน็อตอะแล้วก็ มือหมุนตัวนี้เนี่ยข้างในมันจะมีล็อกเขี้ยวอยู่นะครับ ตอนที่มันคาอยู่อย่างนี้นะเนี่ย ตอนที่มันคาอยู่อย่างเงี้ย กิ๊บตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างในครับเอาไขควงครับดันออกมาครับดันกิ๊บตัวนี้ออกมาเสร็จแล้วมันก็จะดึงออกมาได้นะ จากนั้นในนี้อีก2ตัวนะตรงมือจับเนี่ย ถ้ามันมี ตัวปิดไว้เนี่ยก็ไขควงแงะออกมานะครับไขควงแบนแงะแล้วก็จะมีน็อตข้างในอยู่นะส่องดีๆนะจะมีน็อตข้างในอยู่ก็ ขันน็อตออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะครับเนี่ยขันออกเลยเนี่ยทั้งสองรูนะครับ มือจับข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ บิดนะครับออกมา ตรงไหนแล้วก็ถอดลงนะครับเนี่ย บิดมาแล้วก็ถอดลงครับมันจะมีบ่าตรงนี้เห็นไหมเราออกจากบ่าตรงข้างบนนี้ได้แล้วก็ดึงออกลงนะครับ พยายามแกะน็อตอะไรให้หมดนะครับเนี่ยที่มันติดอยู่ ถ้า อันนี้ก็คือน่าจะลำโพงเขายึดติดตรงแผงแล้วก็ดึงไม่ออกผมก็ ออกไปแล้วครับเดี๋ยวมันเละตรงนี้ก็ดึงทิ้งแล้วก็ยิงเข้าไปใหม่ได้นะไม่เป็นไรแล้วก็งัดตรงนี้ออกมานะเนี่ย ค่อยๆงัดออกมานะครับเนี่ย งัด เอามือจับหมุนกระจกลงให้สุดนะเดี๋ยวกระจกแตก งัดแล้วก็ออกจากตัวล็อกตรงนี้กดปุ่มล็อกแล้วก็ งัดขึ้นนะเนี่ยงัดขึ้นค่อยๆเอามือสอดเนี่ยงัดงัดงัดแผงตัวนี้เข้ามานะครับ พยายามกดปุ่มล็อกตัวนี้ลงให้สุดนะเนี่ยมันก็จะดึงออกง่ายตรงนี้ถ้าเรากดปุ่มให้สุดแล้วมันก็จะยกออกง่ายประมาณนี้นะ ยกออกมาทั้งแผงเลย เนี่ยก็งัดออกมาจากขอบด้านนี้งัดออกมาดีๆนะครับเนี่ยกดปุ่มตัวนี้ให้สุดแล้วก็ ยกออกมาครับเนี่ย ดูสภาพภายนอกนะกว้างๆมุมกว้างแบบนี้ ผมจะแกะน็อตรอบๆเลยครับยิงออกให้หมดเลย ข้างในนี่อีก2ตัวนะเนี่ย จากนั้นใช้มือหมุนนะครับยังไม่ต้องล็อกนะเอามาสวมแล้วก็ ขันกระจกปิดให้สุดเลยนะเนี่ย เอามือหมุนใส่แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดกระจกก่อนนะปิดกระจกแล้วก็ มันไม่ต้องยกตัวนี้ทิ้งก็ได้แล้วมันดูข้างในนะครับเนี่ยมันจะเห็นน็อตอยู่เห็นไหม ข้างในนี้จะมีน็อตอยู่เนี่ยสองฝั่งนะ ข้างในนี่เห็นไหมจะมีน็อตอยู่สองฝั่งนะ เนี่ยจะมีน็อตอยู่เอาตัวทีขันออกได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนของใหม่มานะครับ ใหม่กันนะของใหม่นะก็เห็นไหมนี่มันจะเป็นเบ้าล็อกกุญแจข้างนอกอะ เอากิ๊บล็อกตัวนี้ออกได้นะเนี่ยเพราะว่า ของเก่าก็น่าจะมีอยู่นะครับต้องปลดล็อกของเก่าออกก่อนนะครับเพื่อเอาเบ้ากุญแจออกมาแล้วก็ ใส่ข้างนอกแล้วก็เอาเบ้ากุญแจเข้าที่เดิมแล้วก็ตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ย มันจะมีตัวล็อกแล้วก็มันจะมีลูกยางให้นะมันจะมี ขาเกี่ยวให้ตัวเนี้ย มันจะมีกิ๊บล็อกเบ้ากุญแจอยู่เห็นไหมเนี่ยต้องเอางัดออกนะครับเนี่ย งัดลงนะครับ เนี่ยก็พยายามงัดออกให้ได้แล้วกันเนี่ยกิ๊บตรงเนี้ยเห็นไหม งัดลงครับผมไม่ถนัดนะครับ พยายามปลดเหล็กล็อกตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้เห็นไหม ตัวเนี้ยมันจะอยู่กับตัวเหลืองด้านบนเห็นไหม ปลดเหล็กตะขอตัวนี้กับตัวสีเหลืองด้านบนอ่ะมันก็จะเป็นอิสระนะ เนี่ยพยายามดึงออกมานะครับเนี่ย ง่ายๆครับเอาไขควงอ่ะแทงเข้าไปรูเนี่ยแหย่ได้นะจากนั้นมันก็หลุดแล้ว นี่จะหลุดออกอย่างเดียวลอง กระแทกดูนะครับ เอาเบ้ากุญแจออกก่อนเนี่ย มัน อย่างนี้ เบ้ากุญแจตัวนี้ออกแล้วนะครับเนี่ย เบ้ากุญแจข้างในเนี่ยออกแล้ว ปลดเบ้ากุญแจปลดขายึดแล้วก็ ออกได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นของใหม่นะครับเนี่ย นี่เป็นของเก่า มันหักไปแล้ว ก็ดูนะไอ้การใส่ปิ้นล็อกนะครับเนี่ยประมาณนี้ การใส่ก็สวมลงแบบนี้ เอาสอดไปข้างหนึ่งแล้วก็ง้างให้มันเข้าอีกฝั่งหนึ่งอะ เนี่ยก็พยายามหาทางใส่เห็นไหมมันจะมีร่องอยู่ ถ้าเราเอาเสียบ ข้างล่างมันยากนะก็เอาเข้าข้างบนสวมลงไปเงี้ยแล้วก็ง้างออกเอาคีมแห้งเอาคีมถูกอะไรก็ได้หรือว่าใช้ไขควงอะแย่ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มันจะออกง่ายแล้วมันกระเด็นเข้าตานะครับเนี่ย ใส่แบบนี้แล้วใส่ก็เนี่ยหัน ตัวนี้เข้าไปนะเนี่ยหันตัวนี้ออกมาให้เรา <coughs> แล้วใส่ก็ประมาณนี้ เวลาใส่อยู่ในรถนะก็เอาเข้าข้างหนึ่งก่อน จากนั้นก็ ค่อยเอาไขควงรับง้างด้านข้างนี้ลงนะ ตอนทำในรถนะ เนี่ยมันจะง่ายเวลาใส่นะครับ แล้วเห็นสองเงี้ยงนี่ไหม ในสองร่องได้ไหมเนี่ยมันจะมีร่องซ้ายขวานะเพื่ออะไรครับเพื่อตรงนี้นะมาดู ไอ้สองร่องเมื่อกี้ มันจะมีกุญแจเห็นไหมสองร่องเนี่ยใส่ให้ถูกนะจับประมาณนี้ลักษณะนี้แล้วก็ สอดเข้าไปที่เดิมนะครับตอนใส่ก็ทำย้อนเหมือนที่ผมลื้อนะครับ ใส่จากตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วก็สวมลูกกุญแจใส่ปิ้นล็อกนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวตัวเปิดปิดนะครับ อันนี้อันเก่ามีตัวสีเหลืองอยู่แต่ของใหม่มันแถมมาให้นะใส่ให้เหมือนกันเลยครับสอดเข้าไปด้านหูนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับให้เหมือนของเก่านะครับตัวนี้จากนั้นเอาไปใส่ที่รถได้เลย ลืมนะใส่ร่องกุญแจให้ถูก ใส่มือจับก่อนนะ ในตอนใส่นะครับจับเฉียงๆครับเฉียงจากข้างล่างแทงขึ้นข้างบนนะครับมันจะใส่ง่าย มันจะมีขอบด้านล่างเลยนะเนี่ย ยังไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นครับใส่แค่มือจับก่อนเดี๋ยวไปใส่ ตัวดึงกับกุญแจข้างในก็ได้นะครับแล้วก็จัดขอบให้ดีจัดลูกยางให้ดีกันน้ำนะครับ ใส่มือจับตัวใหม่ข้างนอก จากข้างนอกมาข้างในแล้วก็ ค่อยๆขยับ กุญแจใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่จากข้างนอกมันจะใส่ยาก ขยับมายังให้หลวมๆนะตรงเนี้ยขยับให้หลวมๆแล้วก็แย่ตัวนี้ใส่เข้าร่องให้ได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาล็อกกิ๊บทีหลังก็ได้นะครับตัวนี้ถ้ามันอยู่ล็อกแล้วมันจะไม่หล่นนะครับเนี่ย แล้วก็มาใส่ ยึดน็อตตัวนี้เลยนะครับเนี่ยยึดน็อตหูตัวนี้เลย ยัดขาเหล็กตัวนี้ ดันเข้าไปในตัวสีเหลืองนะแล้วก็จากนั้นก็ เอาตัวสีเหลืองมาล็อกนะกดตัวสีเหลืองลง ดันเหล็กตัวนี้เข้าไปในตัวสีเหลืองให้สุดเลยจากนั้นก็ เอาสีเหลืองนะครับเอาลงนะครับ เอาลงมาแบบนี้เนี่ยเมื่อกี้มันลงมาเดี๋ยวผมก็ กล้องก็ถ่ายไม่ถนัดเนี่ยดันให้มันลงล็อกเลยนะ ลำบากเหลือเกินนะครับ ที่แคบๆนะ เอาเป็นว่าดันตัวสีเหลืองเนี่ย ให้มันลงกับเหล็กตัวเนี้ย ผมจะทำยังไงเนี่ยกล้องก็ตั้งไม่ได้เนี่ย มือก็ใหญ่ครับ เห็นไหมเออเนี่ย ใช้นิ้วกดลงนะครับเนี่ย มันก็จะล็อกกันอยู่นะครับ โอเคครับจากนั้นลองเปิดดูนะครับเนี่ย เห็นไหม เปิดข้างนอกดูนะครับ โอเคครับจบนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับประมาณนี้ ก็ ยากพอสมควรนะครับก็ต้องใช้สมาธิหน่อยครับเพราะว่าที่มันยากนะครับ ขันน็อตเสร็จแล้วก็โอเคนะใช้ได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้น็อตเนิร์ดอะไรก็กระจัดกระจายหมดแล้ว เนี่ยก็ ขันตัวนี้ให้ตึง สองฝั่งนะเนี่ยมีสองตัวนะไอ้น็อตยึดมือจับตัวใหม่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดประตูนะครับอีกที่หนึ่งข้างในนะครับเปิดประตูข้างในแล้วก็เช็คด้วยนะ โอเคไหมโอเคนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ก่อนอื่นก็หาโซเนกอะไรครับมันไล่ฉีดครับแล้วก็อย่าลืมนะใส่ปิ้นล็อกตัวนี้ด้วย อย่าลืมนะครับเนี่ย ผมจะไม่บอกแล้วนะผมบอกไปก่อนแล้วใส่ปิ้นล็อกไปด้วยเป็นอันจบนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ